สวัสดีครับในวิดีโอนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องของการวัดกระแสไฟฟ้านะครับที่จะไหลในวงจรของทรานซิสเตอร์แบบ NPN นะครับเมื่อวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับเราได้พูดถึงวงจร รีไฟนะครับโดยใช้ NPN แล้วนะครับซึ่งเราทดสอบในโปรแกรม Tinkercad นะครับเราก็สามารถทำการ ปรับหรี่ แสงสว่างได้นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นเรื่องของการ ทดสอบการทำงานของเขานะครับก็จะมีการนำเอามิเตอร์นะครับมาวัดโดยที่นี้เป็นแอมมิเตอร์นะครับ กระแสที่วัดก็จะวัดกระแส2ตัวนะครับคือกระแสแรกคือกระแส base นะครับ กระแส base ก็จะไหล ผ่านขา B ออกขา E ของ ทรานซิสเตอร์นะครับก็จะไหลตามเส้นนี้นะครับต้องเอาแอมมิเตอร์นะครับมาต่ออนุกรมหรือต่อขวางทางเดินไฟไว้นะครับเวลาเราวัดกระแสเราต้องวัดแบบขวางเข้าไปในวงจรนะครับ กระแส base ก็จะผ่านแอมมิเตอร์ตัวนี้ให้เราเห็นว่ากระแส base ไหลเท่าไหร่ตามการปรับตัวต้านทานปรับค่าได้ซึ่งในวงจรนั่นคือการปรับตัวนี้นะครับ กระแสอีกทางหนึ่งนะครับก็จะเป็น กระแสไฟฟ้าที่ผ่านขา CE ของทรานซิสเตอร์นะครับในที่นี้เรียกว่ากระแส collector หรือ IC นะครับโดย IC เราจะวัดนะครับวัดก่อนเข้าขา C ทรานซิสเตอร์ครับก็จะเอาแอมมิเตอร์มาขวางเช่นเดียวกันดังนั้นวงจรของเราคือเราจะต้อง แยกมันออกจากกันนะครับแล้วก็เอาแอมมิเตอร์ขวางเข้าไปนะครับกระแสนี้ก็จะไหลออกมาที่ขา E นะครับกระแสที่ขา E จะประกอบด้วยกระแส base กับกระแส collector มารวมกันเราเรียกว่ากระแส emitter นะครับหรือว่า IE นะครับ ซึ่ง IE เป็นกระแสที่มากที่สุดในทรานซิสเตอร์นะครับแต่ว่า IE นี่ก็ได้จากผลรวมของ IC กับ IB ซึ่ง IB นี่กระแสมันไม่ค่อยเยอะนะครับนั้นอาจจะไม่เห็นความแตกต่างมากเท่าไหร่อาจจะอนุมานได้ว่า IE ใกล้เคียงกับ IC ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราทดลองนะครับ ใช้แอมมิเตอร์วัด กระแสไฟฟ้าในทรานซิสเตอร์ดูนะครับ ตอนนี้เรามีงานเก่าจาก การทดลองครั้งที่แล้วแล้วนะครับเดี๋ยวให้เรา ทำการ Copy งานนะครับ คลิกที่ Tinkercad นะครับตรงนี้นะครับตรงรูปนี้ พอคลิกเสร็จนะครับ คลิกเสร็จเราก็ จะเห็นที่เราตั้งเมื่อกี้ทางชื่อว่า NPN Demo นะครับเดี๋ยว เรานะครับทำการ Copy นะครับเวลา Copy งานเก่านะครับให้เราคลิกตรงนี้นะครับเราก็เลือกมาคำว่า Duplicate นะครับคำนี้นะครับ คลิกที่รูปเฟืองนะครับแล้วเลือกที่ Duplicate นะครับ เราก็จะได้งานขึ้นมาอีกงานหนึ่งนะครับ มันจะขึ้นว่า copy of npn demo นะครับเดี๋ยวขอแก้ชื่อนะครับเป็น NPN นะครับ และครูจะใช้ชื่อว่า amtest แล้วกันนะครับ ทดสอบกระแสนะครับ amtest แต่ถ้าเราคลิกกลับไปรอบหนึ่งเนี่ยตอนนี้นะครับเราก็จะพบว่า เราก็จะมีงานที่เหมือนกันนะครับอันแรกชื่อว่า npn demo นะครับอันนี้ชื่อว่า npn amtest นะครับตามนี้นะครับเราคลิกที่ Tinker Disk นะครับ เวลาที่เราอยากจะ เอางานสักงานหนึ่งมาทำการแก้ไขดัดแปลงเราก็ใช้วิธีการนี้ได้ครับจะได้ไม่ต้องมาวาดงานใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ การวัดกระแสนะครับเนื่องจากว่ากระแสนี้เราใช้กริยาคำว่าไหลผ่านนะครับเพราะนั้นจะต้องเอาแอมมิเตอร์เนี่ยขวางเข้าไปนะครับ วิธีการนะครับอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรา มาค้นหาแอมมิเตอร์ก่อนนะครับเลือกที่ Basic นะครับตรงนี้นะครับ Basic แล้วเราก็เลื่อนมานะครับ จะมีคำว่ามัลติมิเตอร์ครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เดี๋ยว เอามาวางตรงนี้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราคลิกที่ มิเตอร์ตัวนี้นะครับแล้วเราก็เลือกโหมดเป็นโหมดแอมแปร์นะครับ โหมดแอมนะครับก็จะมีขั้วสีแดงกับสีดำแดงคือขั้วบวกดำคือขั้วลบนะครับถ้าตามรูปก็เอาขั้วบวกไปด้านที่ไฟไหลเข้านะครับก็ หันขั้วบวกมิเตอร์ไปทางด้านหลอดไฟนะครับขั้วลบไปทางด้านขา C ของทรานซิสเตอร์นะครับณตอนนี้นะครับเรามีสายไฟเส้นนี้นะครับที่มันเป็นทางผ่านอยู่มันคลิกที่สายไฟนะครับแล้วลบทิ้งเลยครับ ลบทิ้งตอนนี้กลายว่าทางเขาขาดแล้วเราจะเอาแอมมิเตอร์ขวางเข้าไปครับเดี๋ยวครูเลือกเป็น สีแดงนะครับแล้วก็คลิกครับ ทำการต่อเส้นนี้เข้าไป ครับแล้วก็เดี๋ยว double click ครับเพื่อดัดเส้นนิดนึงนะครับให้มันสวยงาม หน่อยนะครับ ได้แล้วนะครับต่อไปครับอีกเส้นหนึ่งนะครับก็จะไปเข้าที่ขา C ของ ทรานซิสเตอร์นะครับขอเลือกเป็นเส้นสีดำนะครับ ขั้วลบของมิเตอร์ครับ จับตรงนี้นะครับ จับตรงขา C ทรานซิสเตอร์ครับนี่ขา C นะครับ ก็ดับเบิลคลิกครับเพื่อ ทำให้เส้นสวยงามขึ้นนะครับ โอเคครับเราได้ มิเตอร์สำหรับวัดกระแสที่ผ่านขา CE ทรานซิสเตอร์แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแอมมิเตอร์ครับต่อไปครับแอมมิเตอร์ที่วัดขา BE ครับก็เหมือนเดิมครับต้องตัด เส้นทางเดินไฟออกแล้วก็เอาแอมมิเตอร์ขวางเข้าไปนะครับเดี๋ยวเรา ลากแอมมิเตอร์มาอีกตัวหนึ่งครับ ขอวางไว้ ตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็คลิกนะครับแล้วก็เลือกโหมดเป็นโหมดแอมนะครับ ตรงนี้ครับขากลางของเขานะครับก็จะมีสายไฟเส้นสีเหลืองเส้นนี้ จ้ำต่อนะครับ เนี่ยจ้ำจากตรงนี้เข้ามาที่ขา base ทรานซิสเตอร์ นะครับแล้วก็เอาสายไฟเส้นนี้ออกครับคลิกแล้วก็ delete ครับ เสร็จแล้วก็ ลากมิเตอร์มาครับก็สายสีแดงนะครับ ว่าลืมไปเดี๋ยวเลือกเส้นก่อนครับเลือกสีแดง สีแดงนะครับตรงนี้นะครับ พอดี เขาวาดขั้วไขว้กันนะครับนะแล้วก็สายสีดำนะครับตรงนี้ครับ มาจำตรงนี้นะครับ ครับไฟต้องเข้าทางขั้วบวกนะครับแล้วก็ออกทาง ขั้วลบนะครับตามรูปนี้นะครับเข้าทางบวกออกทางลบ ครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับพร้อมแล้ว ครับขั้นตอนต่อไปครับเรากด start simulation ครับ ตอนนี้เราจะพบว่ากระแส base ก็เป็น0แอมป์นะครับกระแส collector ก็เป็น0แอมป์เพราะว่าเราหมุนตัวต้านทาน ทวนเข็มนาฬิกาสุดนะครับหรือถ้าทางตามรูปนี้ก็คือปรับลงมาตรงนี้มาทาง ground นะครับ ต่อมาครับเริ่มหมุนตัวต้านทานครับ นะครับกระแส base เพิ่มนะครับแต่ว่าเป็นหลักไมโครแอมป์นะครับหรือส่วนล้านของแอมป์ครับ อันนี้34ส่วนล้านแอมป์นะครับ34ไมโครแอมป์อันนี้ขึ้นมาแล้วครับ10มิลลิแอมป์ครับเห็นไหมครับอันนี้คือส่วนพันนะครับ นะอันนี้เสียกระแส collector นี่ขึ้นเยอะมากเลยนะครับจากกระแส base ที่เป็นหลักแค่ไมโครแอมป์นะครับมันขึ้นมาถึงระดับมิลลิแอมป์เลย ครับเราเร่งกระแสขึ้นไปครับเห็นไหมครับกระแส base เพิ่มนะครับกระแส collector ก็เพิ่มตามนะครับอันนี้88ไมโครแอมป์แล้วอันนี้คือ26มิลลิแอมป์แล้วนะครับอันนี้เยอะกว่ามากนะไม่ใช่ว่าเห็นว่าเลขน้อยกว่าแล้วจะค่าน้อยกว่าหน่วยเป็นมิลลิแอมป์นะครับอันนี้หน่วยเป็นไมโคร นะครับ ครับเขาก็ปรับไปจนสุดครับนี่ก็เห็นได้ว่าปรับกระแส base สุดไปที่ 1.12 มิลลิแอมป์นะครับกระแส collector ขึ้นถึง 247 มิลลิแอมป์นะครับก็หมายความว่าทรานซิสเตอร์ตัวนี้เนี่ยอัตราขยายประมาณ200กว่าเท่านะครับประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับเราก็สามารถทดสอบนี้ได้นะครับ ครับอันนี้คือการทดสอบการทำงานนะครับตามที่ได้อธิบายในวิดีโอทรานซิสเตอร์เรื่องแรกก็คือว่าทรานซิสเตอร์ทำงานโดยใช้กระแสคุมกระแสนะครับเราจะใช้กระแสค่าน้อยนะครับ ซึ่งคือกระแส base นะครับกระแสตัวนี้นะครับกระแส base ซึ่งเป็นกระแสค่าน้อย ไปควบคุมกระแสค่ามากก็คือกระแส collector ตัวนี้เองนะครับเอากระแสน้อย ตัวนี้นะครับไปควบคุมกระแสมาก นะครับหรือกล่าวได้ว่าทรานซิสเตอร์สามารถ ขยายกระแสไฟฟ้าได้นั่นเองนะครับช่วงที่ เราปรับตัวต้านทานขึ้นมาทางด้านบนนะครับ ทางนี้นะครับ กระแส base จะเยอะนะครับ กระแส collector ก็จะมากตาม แล้วก็ถ้าเราปรับตัวต้านทานลงมาด้านล่างนะครับ กระแส base จะน้อย กระแส collector ก็น้อยตามนะครับ ถ้าเราปิดไปเลยนะครับเนี่ย ถ้ากระแส base เป็นศูนย์ก็พบว่ากระแส collector ก็เป็นศูนย์ตามนะครับ อันนี้คือการทดสอบการทำงานในลักษณะของการวัดกระแสของทรานซิสเตอร์ครับ